โอเคครับ ก็จากที่ผมหลังจากที่ทุกคนนะครับ ได้เห็นผลงานชิ้นงานของผมไปแล้วนะครับ ก็เรานะครับจะมาบอกวิธีนะครับในการใช้ของเจ้าตัว ที่รองนั่งของเรานะครับผม ก็วิธีแรกนะครับ เริ่มจากเรานะครับ สามารถ เราเห็นไหมครับว่าเรามีหมอนสองอันนี้นะครับ ที่มันสามารถแยกส่วนออกมาได้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ ระหว่างเราเรียนนะครับ หรือว่าเราไอ้นี่นะครับ เราสามารถนำมาหนุนได้นะครับ หนุนนอนได้แบบนี้ เนื่องจากว่าอันนี้มันก็นุ่มนะครับผม เราเอามารองแขนก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเอามากอดไหล่ก็ได้นะครับ เราจะมาอยู่กับชิ้นส่วนหลักของเรานะครับ คือชิ้นส่วนรองนั่งนะครับผม เราสามารถนำมันมาประกอบได้นะครับผม ก็เราจะใช้ตะขอเกี่ยวนะครับที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ เกี่ยวลงไปนะครับ กับเจ้าตัว ที่นั่งของเรานะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราเกี่ยวได้แล้วนะ เราสามารถดึงไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เพื่อปรับระดับนะครับ ให้มันตึงขึ้นมาได้นะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคน โอเค นี่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะอยู่ตรงรองนั่งตรงนี้พอดีเลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ที่มีตีนตุ๊กแกอยู่ข้างหลังนะครับ ติดลงไปนะครับ ตรงนี้นะ เพื่อที่เรานะครับ จะสามารถนั่งพิงมันได้นะครับผมหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะเราก็สามารถนั่งพิงลงไปได้เลยนะครับผม แล้วก็เราสามารถใช้ได้กับตัวนี้ด้วยนะครับผม ก็คือเราจะทำการถอดเจ้าตัวนี้ออกมานะ ก็เราสามารถนั่งแบบนี้ได้นะ ซึ่งมันก็สบายมากเลยนะครับ ต่อมาเราจะมารู้จักกับวิธีการเก็บกันนะครับผม วิธีการเก็บนะครับ เดี๋ยวตามผมขึ้นมาเลยนะครับ มากันเลยนะครับผม ก็วิธีในการใช้อีกแบบหนึ่งนะครับผม คือเห็นไหมครับว่าตรงนี้นะมันโล่งนะครับ ซึ่งเวลานั่งมันจะไม่สบายนะครับผม เราสามารถใช้เจ้าตัวเบาะรองนั่งของเรานะครับ ก็นี่ครับ วิธีการถอดก็ถอดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ นี้แล้วนะครับผม เราสามารถนั่งมาลงไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็สามารถนั่งเล่นได้นะครับ ซึ่งผมเคยทดลองใช้มาแล้วนะครับผม มันช่วยจริงๆนะครับ มันช่วยในการลดอาการเจ็บ แล้วมันสามารถกั้นตรงนี้นะครับ เพื่อให้เรานะครับ ไม่ไปโดนกับพื้นไม้โดยตรงนะ ซึ่งมันช่วยนะครับ ในการลดการเจ็บก้นนะครับ หรือว่าการนั่งไม่สบายนะครับ สามารถนั่งทำงานหรือว่านั่งเล่นเกมนะครับ ได้นานนะ หรือว่าถ้าทุกคนอยากให้มันนุ่มกว่านี้นะครับ เราสามารถนำเจ้าตัวนี้นะครับ สอดเข้าไปนะครับผม เพื่อเพิ่มความนุ่มได้นะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มระดับนะครับ ในการในนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเคครับผม และเนื่องด้วยที่เกี่ยวอันนี้นะครับ เราสามารถใช้มันนะครับ ในการเกี่ยวสิ่งของอย่างอื่นนะครับ ในการเกี่ยวเจ้าตัวเก้าอี้นะครับ ตัวอื่นๆได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นนะครับ ในการที่จะเกี่ยวและก็เกี่ยวให้มันแน่นได้นะครับผม นี่นะครับ โอเคครับ ก็ พวกเรานะครับ จบวิธีการแนะนำในการใช้เบาะรองนั่งของเราแล้วนะครับ ขอบคุณครับ